มาดูครับ เตาครับเตา ไปไงวะ ข้อยังไงวะ
ยักบาท
400มันเดียว มันเป็นไงมัน มัดเดียวกันเลย เตาถังแอร์ครับ มาดูครับ
ยังเลย
400ครับ ว้าย โอ้พอเนี่ยนะแท้วะ ดูครับขายดีไหมครับ สุดยอด กลางมาบนเนี่ย โอ้เข้าท่าครับเข้าท่า
ครับ แถมพัดพร้อมครับแถมพัดพร้อม
โอ้แถมพัดด้วยครับ กูก็เบิ่งโยนเป็นนี่อย่างจะเดียวเนี่ย พัดสำหรับ ดังไฟนะครับแม่งมีหอดอันนี้วะ
ทันเนี่ยไม่ทันเนาะ
แถมแมสพร้อมครับ
แถมแมสด้วยครับโอ้โหเอามาทำอะไรแมสหน้าช่วงนี้
ตอนนี้ ครับ ท่าน PaladTuck จะเป็นคนดังครับต่อไป
โอ้ยคนดังแล้วครับข้อควรปฏิบัติการใช้งานเตาเหล็กด้ามไม้
นี่เหรอกูคือแบบ
อะไรวะ เมื่อเผาสีเตาเร็วแล้วจะใช้งานเลยก็ได้เมื่อเผาสีเตาคือต้องเผาสีนะวะ หรือจะทำสีทนไฟก่อนก็ได้ส่วนสีทนไฟทำได้ทุกเมื่อถ้าต้องการทำ สีทนไฟมีแค่2สีคือสีเงินและสีดำด้านเป็นสีสเปรย์ คืออย่างวะ
เพื่อ
อ่ะ
มันฉิวเหรอครับ
ช่างมันครับ แมส
ครับแมสครับ
แถมแมส2ครับ อันนี้สำหรับ V ครับ
โอ้ยอดครับ
สำหรับ V ครับดังไฟครับ
ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นคนดังแล้วครับ
ผมดังแล้วครับ ผมเป็นคนดังแล้วครับ400 บาทครับโอ้ยเอาไปใช้อยู่สวนก็ทานแล้วโอเคครับขอบคุณมาก
ได้
ครับทีนี้ก็หลังจากที่ ซื้อมาแล้ว นะครับ ก็มาดูว่าเขาแถมอะไรให้บ้างนะครับ สิ่งที่ได้มา ก็มีพัด สำหรับดังไฟ1อันนะครับสำหรับพัดนี้ แล้วก็มี แมสนะครับหน้ากากอนามัย2ชิ้น คำแนะนำการใช้งาน 1 แผ่นนะครับ แล้วก็นี่คือ เตาที่ทำจาก ถังแอร์ ซึ่งเขาไปจดสิทธิบัตรมาแล้วนะครับในการออกแบบ ก็จะมีไม้ กันร้อนนะครับ สามารถยกไปไหนมาไหนได้ ถ้าบางเจ้าก็จะไม่มีไม้กันร้อนนะครับ เวลายกก็จะลำบากหน่อย ก็จะมีหัวเหล็ก ที่วางหม้อคล้ายๆของเตาแก๊สนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอาฝาแอร์มาทำแล้วเจาะรูนะครับ แล้วก็ใส่ถ่าน ด้านล่างก็จะเป็น ที่รองขี้เถ้า เขาก็มีคำแนะนำการใช้งานมาให้นะครับ คำแนะนำก่อนใช้งานเพื่อความปลอดภัยก็คือการตรวจสภาพเตาให้พร้อมใช้งาน ควรใช้งานที่โล่งแจ้งอากาศถ่ายเทได้ดี ควรตั้งเตาที่พื้นเรียบและไม่สูงจนเกินไป ไม่ควรใช้งานกับวัตถุที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าเตารับได้ ไม่ควรให้เด็ก เข้าใกล้เตาเพื่อลดความเสี่ยง ควรดับไฟทุกครั้งเพื่อใช้งานเตาเมื่อใช้งานเตาเสร็จสิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นคำแนะนำของเขา เขาจะพ่นสี นะครับ ทาสีน้ำเงินมา ไม่ใช่ทาสีเงินนะครับ สีเงินพูดผิด ทีนี้ คู่มือการใช้งานของเขา เราดูกันให้ชัดเจนก็บอกว่า ข้อควรปฏิบัติการใช้งานเตาเหล็กด้ามไม้ด้วยเตาเหล็กเป็นสิ่งประดิษฐ์ ที่เหลือจากวัสดุเหลือใช้ตามท้องตลาด ซึ่งจะมีสีถังติดมากับถังน้ำยาแอร์ สีที่ใช้พ่นเตาเหล็กจึงเป็นสีน้ำมันธรรมดาก็เพื่อเก็บงานจากการเชื่อม และรอยเจียให้เรียบร้อย ผู้ใช้งานจึงควรทำการก่อไฟก่อน1เตา ผมก็จะทำการ ก่อไฟก่อน1เตานะครับ เตรียมวัสดุแล้วนะครับ มีถ่าน ก่อไฟตามปกติเพื่อเผาสีที่ติดมากับถังและสีที่พ่น เพื่อเลี่ยงการเหม็นกลิ่นสี คือ ถ้าเราเผาเตาแล้วนะครับ สีที่พ่นมามันก็จะหลุดออก ถ้าเราไปใช้งานเลย มันก็จะมีกลิ่นสีติด อาหารนะครับ และควรก่อไฟกลางที่โล่ง สีที่เผาแล้วจะแห้งแตก และลอกออก แล้วทำความสะอาดเตาก่อนนำใช้งานจริง สำหรับวิธีการทำสีเตาแบบทนไฟได้ เมื่อเผาสีเตา แล้วจะใช้งานเลยก็ได้ หรือจะทำสีทนไฟก่อนก็ได้ ส่วนสีทนไฟ ทำได้ทุกเมื่อถ้าต้องการทำ นะครับ หมายความว่าถ้าเรา ก่อไฟ เตาแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือดังไฟเนี่ย เตาแรกเสร็จ สีก็จะร่อนออก เราก็หาสีทนไฟ มาพ่น กันความร้อนได้นะครับ สีทนไฟมีแค่2สีเท่านั้นคือสีเงินและสีดำด้านเป็นสีสเปรย์ง่ายต่อการทำ สีทนไฟสามารถเลือกได้มี2แบบมีแบบทน700องศาและ แบบทนถึง 1,200 องศาราคาก็ตามขนาดองศา สีทนไฟสามารถซื้อได้ตาม ร้านวัสดุก่อสร้างและตามห้างอุปกรณ์ก่อสร้าง และแอปออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็บอกว่าเขาจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะทำการ ก่อไฟ สักเตาหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้สี ต่างๆที่เขาพ่นมานี่มันหลุดล่อนนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไปมีกลิ่นเหม็นติดตามอาหารของเราเวลาเราทำอาหาร นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดังไฟก่อน แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังดังไฟนะครับ เพื่อทำการ เผาสี ที่เขาพ่นมา เราสามารถจับ ไม้ยกได้นะครับตรงหูจับ ยกได้ง่ายขยับง่าย ถ้าไม่มีหูจับมันก็จะร้อนมือ ตอนนี้ตั้งแต่ซื้อเตามาผมก็เป็นคนดังแล้วนะครับ เนี่ยกำลังดังอยู่ครับดังไฟ ดังไฟเป็นภาษาอีสานนะครับ ก็ กลายเป็นคนดัง หรือภาษาภาคกลางก็ก่อไฟ แต่ผมคือคนดังไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้ไฟติดกว่านี้แล้วก็จะเอา ถ่านที่เตรียมมา เอามาใส่ในเตาเพื่อ ทำการทดสอบเตาแล้วก็ เผาสีที่พ่นมาครับ เตานี้ก็เป็นเตาสำหรับไปปิกนิกนะครับทำจาก ถังแอร์ ก็ ใช้งานเสร็จแล้วก็ควรเก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนฝนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นสนิม แล้วค่อยมาดูตอน เผาเสร็จนะครับว่า สีนั้น จะ หลุดออกไปหรือไม่นะครับ หรือว่าเมื่อเผาแล้วสีหาย สีหลุดลอกไปกลิ่นไม่เหม็นแล้ว ก็คงจะใช้งานได้เลยตามที่ทางร้านแจ้งไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอน เผาเสร็จนะครับ ในระหว่างที่ก่อไฟหรือดังไฟนะครับ ก็จะปรากฏว่าสีที่เขาพ่นเขาทาเนี่ย มันก็จะเริ่มพองๆออกมา เหมือนฝั่งนี้นะครับ เมื่อรับความร้อนแล้วสีก็จะพอง แล้วก็น่าจะล่อนออกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเตาเหล็กร้อนขนาดนี้ ก็ ถ้ามีแบบหูจับแบบไม้อย่างนี้มันก็จะอำนวยความสะดวกของเราเวลาการ ย้ายเตานะครับ ในระหว่างที่เผาก็จะมีออกมาด้วย เขาจึงบอกให้เราต้องทำการ ก่อไฟหรือดังไฟก่อนสักหนึ่งเตา เพื่อทำการเผาสีแล้วก็ ไล่กลิ่นสีนะครับ อันนี้จำเป็นนะครับ ถ้าเราไม่ทำก่อนเวลาไปประกอบอาหารมันก็จะ เหม็นสีนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเผาเสร็จ นะครับว่า สภาพเตาจะมีลักษณะเป็นยังไง จะใช้งานได้เลยไหมหรือว่าต้องไปเอาสีทนไฟ มาพ่นก่อนนะครับ แต่เขาบอกว่าจะใช้งานต่อเลยก็ได้ แต่ถ้าอยากให้สวยงามก็ไปหาสีทนไฟ มาพ่นทับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วแต่ชอบ ก็หลังจากที่ ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งเตานะครับ ก็มาดูสี ที่เขาพ่น ทาไว้ ปรากฏว่าเมื่อโดนความร้อน มันก็จะลอกออกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหลือแต่เนื้อเหล็ก แต่มันก็ยังลอกไม่หมด โดยเฉพาะส่วนล่างยังลอกไม่หมดนะครับ ทีเนี้ย พอสีหมดแล้ว สีลอกหมดแล้วแล้วก็ใช้งานได้ ตามปกติ นี่ สีที่พ่นที่ทาไว้โดนความร้อนก็จะลอกนะครับ อย่างเงี้ย ก็เอาไปใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าใคร อยากจะให้สวยงามก็ เอาไปพ่นสีนะครับ เป็นสีกันความร้อน ถึงจะไม่ลอก ถ้าเป็นสีธรรมดาก็จะลอก สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มา แนะนำพวกเราเพียงแค่นี้สำหรับผู้ที่สนใจ จะซื้อ เตาถังเหล็กมาใช้นะครับ เตาที่ทำจากถังน้ำยาแอร์ ราคาก็มีหลายราคานะครับ แต่ของผมซื้อมาก็ประมาณ 400 รวมค่าขนส่ง ก็เอาไว้สำหรับ ใช้ที่บ้าน แล้วก็ เวลาไปเที่ยวนะครับ ไปปิกนิกก็ เอาเตาตัวนี้ ไปใช้ได้เพราะว่ามีขนาดเล็กนะครับ ทำความสะอาดง่าย ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ก็พบกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ